สวัสดีครับ จ้ากินไปเลยตามสบาย เดี๋ยวพี่พางพี่เอง วันนี้เราก็มากิน ที่โกสมครับแฟนคลับ FC วันนี้วันเปิดวง
โอ้ยอยากนอนแรง
วันเปิดวงครับกำลังใจแฟนคลับ FC บัตร 169 บาทครับผม ให้การสนับสนุนองค์กรของเรานะครับผม เย็นตาโฟฮะร้านโกสม
มาจ้ะพี่น้อง
ครับ
อันนี้แซ่บอยู่
ไม่ไหวอิ่มแล้วของผมเนี่ยครับ หมดได้เช้ามาเพิ่งกินเนี้ยข้าว มีน้ำซุปเขามีน้ำซุปให้นะ เป็นน้ำซุปจากร้านเขาเลย กินข้าวเสร็จก็กินน้ำซุปอร่อยดีฮะ จะมีสั่งอะไรเขาจะมีน้ำซุปให้กับข้าวเนี่ย แต่ถ้าเป็น สั่งเย็นตาโฟสั่งอะไรเกาเหลาเย็นตาโฟอะไรเงี้ย เขาจะมี ต้ม กระดูกหมูให้อีกถ้วยหนึ่ง เพลียมาก อยากนอนมาก พอได้อยู่ พอได้ เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
ตอนนี้มันเป็นเบลอๆนะ
ฮะ
มันเป็นเบลอๆมันอยากนอน
ไม่ได้นอนนอนแป๊บเดียว อันนี้ซุปครับผม สุสายใยชอบกินเค็มอ่ะ
อ่ะ
ทำไมชอบกินเค็ม ผมกินนะฮะไม่ใส่น้ำปลาเลย ใส่เปรี้ยวว่าใส่เผ็ด
เพราะมันจะดีดเส้นหนาเบา
ฮะ เส้น อันนี้เส้นนะ เส้นเขาเย็นตาโฟอร่อย มากินประจำ
ๆร้านอยู่โกสุม
อืม
มื้อแลงพ้อกันเด้อพี่น้อง
ขายบัตรหน่อย
หน้าสนามกีฬาเพชรบ้านแพงนะคะ
อืม
มื้อนี้สำหรับกิจกรรมที่ มีการแจกในค่ำคืนนี้ของวันที่23นี่ก็สิมีงัว5ตัว
ครับ
มี รถจักรยานไฟฟ้า5คัน แล้วก็จะมีปะทะ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด หน่วยที่1และก็หน่วยที่2แล้วก็จะมี ศิลปินรับเชิญนะคะจาก วงใจเกินร้อยนะก็คือน้องบอยศิริชัยกับน้องแอนอรดีค่ะในราคาบัตร169บาทถ้าผู้ใดที่บ่ได้มีโอกาสมาเบิงก็ดูกันในกลุ่มปิดสนับสนุนองค์กรได้นะคะให้กำลังใจ ผู้ที่มาบ่ได้ค่ะแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้ รับรองว่า ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน กับโชว์ใหม่ เวทีใหม่ เครื่องเสียงชุดเชิดของศิลปินของนักไอ้น้องๆแดนเซอร์นะคะพี่น้อง ตามนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมมองเห็นไหม เนี่ย นะคะก็จะมีแจกทองด้วยเด้
อ่า
ทองอีก2เซน
อ่า
มื้อแลงพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ กินอันนี้แล้วก็สิกลับไปนอนพักผ่อนสักพัก ไปเติมพลังด้วยการกักตุนเก็บพลังงานก่อนเดี๋ยวตอนคืนนี้เจอกัน ที่จริงก็กินข้าวมาแล้วล่ะแต่ว่า เป็นคือบ่ส่วงก็เลยมาซดน้ำร้อน
แฟนคลับ FC ครับ ขอกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้สุสายใยเพชรบ้านแพงหน่อยครับ
มื้อนี้คนหลายอยู่
ฮะ
มื้อนี้คนหลาย ค่ะแน่นอนเพื่อน
ได้
เพราะว่ารถจอดเต็มเลยเพียบ
มาไวๆนะครับที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับผม เป็นสนามกีฬา จอดรถเท่าไหร่มา เป็นพันก็เป็นหมื่นก็มีที่จอดรถ กว้างขวาง อย่าลืมนะครับกลุ่มปิด169 บาทวันนี้ครับผม แจกทุกอย่าง แจกหลายรายการที่
แจกอะไรบ้าง
คุณสุ
ป๋ามดพูดดิ
สุพูดไปแล้ว
แจกทอง2เส้น แจกวัว5ตัว
ครับ ครับ แจกจักรยานไฟฟ้า
เดี๋ยว มึงไม่กัน ใช่ แจกวัว5ตัว แจกทอง2เส้น แจกจักรยานรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า1 คัน
อ่า
แล้วก็จะมีรถแห่ลำเพลินหน่วย1หน่วย2รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จ
ที่ ครับ
แล้วก็มีศิลปินรับเชิญเบิ่งสุดใจไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเป็นเชิญบอยศรีชัย
น้องแอนอรดี
ครับน้องแอนอรดีโอเค อันนี้นะให้การสนับสนุนองค์กรของเราครับเอาสุสายยปิดคลิปเลย โอเคครับคุณสุปิดคลิปเลยครับ
เพื่อนที่ฝากกันนะคะ
ฝากช่องเธอด้วยคนติดตามน้อย
ฝากช่องน้องสุสายใยลำเพลิน Official ด้วยนะคะ Facebook ก็ถ้าเพื่อนเต็มแล้วก็กดติดตามได้นะคะสุสายใยเพชรบ้านแพงภาษาไทยค่ะพี่น้อง นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ค่ะ
แฟนคลับ FC โชคดีครับ